สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับคุณวราภรณ์นะคะ
อ่า
คุณวราภรณ์ได้มีโอกาสเข้ามาฟื้นฟูดวงตาที่ศูนย์ Natural Joy Vision นะคะในปี หนึ่งแปด ค่ะ
ค่ะ
ประมาณเกือบเกือบสามปีแล้วนะคะเนี่ยเร็วเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
หนึ่งแปด หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะคะ
ค่ะ
ใน เดือนพฤศจิกายนนะคะ แล้วก็เหมือนมาเทสก่อน แล้วก็เริ่มเข้าคอร์สในวันที่ หก เดือนมกราปี หนึ่งเก้า ก็คือตอนนั้นมาปลายปีพอดีนะคะ
ค่ะ
ครั้งแรกก่อนนะคะ มาด้วยอาการสายตายาวสูงวัย
ค่ะ
นะคะ สายตายาวสูงวัยก็คือ มีปัญหาด้านอ่านหนังสือตัวเล็กๆนะคะ จริงๆแล้วเป็นอาการของทั่วไปที่ทุกคนต้องเผชิญก็คือสายตายาวเมื่ออายุมากขึ้นในวัยประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบ ปีขึ้นไปอะค่ะ
ค่ะ
เริ่มใส่แว่นสายตายาวประมาณอายุเท่าไหร่คะ
สักประมาณสี่สิบห้าได้
ค่ะ เป็นแว่นแบบเขาเรียกว่าแว่นชั้นเดียวไหมคะ หรือสองชั้น
เป็น progressive นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ใส่ progressive มาตลอดนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตบอกค่าที่ใส่อยู่ในวันที่มาครั้งแรกนะคะ ก็คือประมาณบวก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็ add สองจุดสองห้า ความหมายคือดูไกลเนี่ยใช้บวก หนึ่งจุดห้า ดูใกล้ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ บวก สามจุดเจ็ดห้า
ค่ะ
ตอนมาใหม่ๆเลยนะคะ คือระยะไกลเวลาเราวัดตายืนที่ หก เมตรจะอ่านได้ สอง บรรทัดบน ของเอ่อ ที่วัด Snellen Chart นะคะ แล้วก็ใส่แว่น ค่าที่ใส่ คือเป็นแว่นเต็มกำลังอะค่ะ ก็เลยอ่าน อ่านได้ค่อนข้างดีอยู่แล้ว แต่ถ้าถอดแว่นเนี่ยจะอ่าน
ค่ะ
ได้แค่สามบรรทัด เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ลองเทสกันสดๆ <laughs> ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวคุณวราภรณ์ลองรบกวนถือเห็น เก้าห้าไหมคะเนี่ย
ค่ะ
ลองอ่านดูก็ได้
เก้าห้า
ค่ะ
แปดเจ็ดสี่
ค่ะ
สองแปดสี่สาม
ค่ะ
หกสามแปด
เยี่ยมเลยค่ะ
หกเจ็ดสี่ห้า
ค่ะ
หกสาม เก้าสองห้า สี่สอง อืม
โอเค
อ่า
ประมาณนั้นนะคะ
ก็ประมาณห้าหกบรรทัด
ประมาณ ห้าหก บรรทัดนะคะ แปดเจ็ดสี่ห้าหกสามเก้าสองห้า นะคะ ประมาณ ประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่ง คือมาคือจริงๆแล้ว เก้าสิบห้า นี่เห็นเห็นดีไหมคะ
ค่ะชัดมาก
ชัดนะคะ ชัดลงมาถึงแถวๆนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าปกติไม่ได้ฝึกอ่ะ เก้าสิบห้า มันก็ต้องเบลอแล้วนะคะแล้ว
ค่ะต้องเบลอ
คือถ้าขาดแว่นหรือของหายแบบลืมแว่นไปเนี่ยคือจะแย่เลย แต่ว่า
คือติดแว่นค่ะจะใส่ทั้งวัน
ถ้าคุณวราภรณ์ใช่ พอฝึกอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าวันไหนลืมไปอาจจะยังเห็นอยู่นะ
ค่ะ
ในแสงที่ดีๆนะคะ ส่วนไกลเนี่ยจริงๆแล้ววันนี้ก็เพิ่งวัดผลไปเมื่อสักครู่นะคะ เห็นได้จนถึงนู่นเลยค่ะ
ค่ะ
ลองบรรทัดสุดท้าย อาจจะมีแค่บรรทัดเดียวที่อาจจะเบลอนิดหน่อย ก็ได้แนะนำไปหลายครั้งแล้ว เพราะว่ามาทำนานแล้ว แล้วถอดแว่นได้นานแล้วว่าดูไกลไปไหนมาไหนไปช้อปปิ้งไปใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย ไม่ต้องใส่แว่นแล้วนะคะ ค่าบวก หนึ่งจุดห้าศูนย์ ที่เป็นระยะดูไกลอะค่ะ ไม่จำเป็นแล้ว
ค่ะ
แต่ระยะดูใกล้เดี๋ยวเราก็ยังฝึกอยู่
เดี๋ยว ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ตาเปล่าเขาอ่านได้ตั้ง ห้าหก บรรทัด ซึ่งถือว่าเยี่ยมมากๆใน วัยนี้นะคะ แล้วก็แว่นก็ลดลงมา อยากอยากให้เล่าประสบการณ์นิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างเข้ามาครั้งแรก เอาแบบ เอาเอาความเป็นจริงเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
เข้ามาครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจที่ว่าจริงๆแล้วมาโดยที่ว่าเพื่อนของลูกสาวแนะนำเขามาแล้วก็ได้ผลจากที่ว่าใส่แว่นเนี่ยเขาก็เปลี่ยนค่าได้ลดลงเยอะ เขาก็ ก็คุยกันไปทำบุญเขาก็เขาก็คุยกันเขาก็บอกเออมีมีที่ศูนย์เนี่ยดีมากนะดวงตา เขาชวนลูกสาวนะฮะแต่ได้ยินลูกสาวเลยถามบอกว่าเอาไหมก็เลยว่าโอเคสนใจแล้วก็ มาสมัคร ครั้งแรกที่มาเนี่ย
นั่นคือลูกสาวเพื่อนลูกสาวก็น่าจะสายตาสั้น
ว่า สายตาสั้นค่ะสายตาสั้น
นะคะ ค่ะ
แล้วก็ ครั้งแรกที่มาเนี่ย จริงๆแล้วประทับใจเอ่ออะไรอ่ะ
อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้
อุปกรณ์ของที่นี่เพราะว่าก็เป็นคนที่แบบ คล้ายๆเส้นเอ็นยึดนะคะพอ พอมาฝึกครั้งแรกเนี่ยรู้สึกตัวสบาย เหมือนกับอะไรอะเส้นเอ็นเนี่ยยืด แล้วก็ติดใจ คือเป็นผลพลอยได้จากสายตา
ค่ะสุขภาพเพราะว่า
หาได้สุขภาพด้วย
การบริหารดวงตาของเราไม่ได้แค่ดวงตา เพราะว่าสิ่งสำคัญคือตั้งแต่เนี่ยค่ะการไหลเวียนของเลือด
ฮะ ใช่ใช่ใช่
ที่มาจากร่างกายเรามีการกระตุ้นชี่นะคะชี่ที่เป็น่
ใช่ ใช
ลมปราณของร่างกายเรา เราก็ต้องมีการกระตุ้นโดยโดยเครื่องเครื่องหนึ่งนะคะที่คุณวราภรณ์อาจจะพูดถึงนี้
ฮะ
ก็คือร่างกายปกติจะบางทีมีแข็งยึด
ฮะ
ใช่ไหมคะรู้สึกใช้แล้วก็ดีขึ้น
เพราะว่า หาใช่เพราะว่า เอ่อจุดประสงค์ก็ต้องการให้ทุกอย่างยืดสายตายืดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไอ้ความความยืดหยุ่นของตัวเราเนี่ยถ้ามีเส้นเอ็นยืดหยุ่นสายตาก็จะดีขึ้นคลายความความความตึง
ค่ะ
มันก็เป็นผลพลอยได้ด้วยค่ะ
ก็จะมีหลายสถานีที่มีแบบสั่งแบบนั้นแล้วกระตุ้น
ค่ะ อุปกรณ์เครื่องมือแล้วก็อะไรอ่ะก็เรียกอะไรทฤษฎีที่ให้ทำ
ชีพ <laughs> เราเป็นคนน่ารักก็ลูกสาวก็น่ารักนะเผอิญมีคนบอกมาแล้วก็เจอตัวจริงลูกสาว <laughs> ต้องขอชมไปด้วยว่าคือเสาะแสวงหาการ อะไรให้คุณแม่ดีๆ เรื่องสุขภาพแล้วก็ คุณคุณวราภรณ์เองเนี่ยมาทำครบเลยแล้วจริงๆตอนนี้ต่อคอร์สสองแล้วนะคะ
ฮะ
ทำแบบทุกอาทิตย์เลยความสม่ำเสมอแบบนี้เนี่ยเราทำไมเราถึงมีอะคะหรือว่า
เราก็ต้องการให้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 สุขภาพเราดีก่อนเพราะว่าถ้า ไปไหนมองอะไรก็ไม่ค่อยเห็นน่ะต้องพึ่งแว่นแล้วก็ เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ แย่มากเลยอ่ะก็เลยต้องถ้าเราดูด้วยตาเราเองได้ดีอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าชีวิตเราจะดีขึ้นเยอะและปัจจุบันนี้นะก็ โดยทั่วไปอ่ะไม่ได้ใส่แว่นเลยนอกจากเขียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยอ่านหนังสือถึงจะใช้แว่นซึ่งแบบช่วยให้พัฒนาตัวเราเนี่ยจะรู้สึกว่าเราสบายขึ้นเยอะเลย
แล้ว สุขภาพก็ดีขึ้นดวงตาก็รู้สึกมัน
ฮะใช่ ใช่
อย่าง มันยังไงอะคะที่บอกบอกไม่ถูกว่ามันดี
เหมือน คือ ใช่ตามันแบบอะไรอ่ะเรามองอะไรก็ชัดอ่ะไม่งั้น
ค่ะ
เรามองอะไรก็เบลอไปทุกอย่างมันก็รู้สึกว่า เดาๆไปอะค่ะ
เรากินข้าวกินข้าวบนจานเราก็มีความสุขขึ้น่
ใช
เห็นอาหารมากขึ้น
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
เพราะสายตาสูงวัยนี่บางทีผักอาหารในดีเทลในใน
ฮะ
ในจานยังไม่เห็น
เราเห็นโดยรวมแต่เราไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะมันอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะมือถือการใช้มือถือการใช้คอมพิวเตอร์มีมีใช้บ้างไหมคะ
ใช้แต่มือถือ
อ๋อค่ะก็ปวดเมื่อยน้อยลงไหมคะ
หายเลย
หายเลย
หายเลยเหมือนกับตัวเอง active ขึ้นเยอะเลยเพราะว่าเส้นเอ็นที่ยึดเนี่ยมันหายไปนะคะเป็นผลพลอยได้ที่แบบไม่น่าเชื่อเลยอะว่ามันเกิดขึ้นจริง
ค่ะ ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกมีทฤษฎี detail ที่เราทำกันในนี้ช่วยให้ฟื้นฟูได้จริง
ๆถูกต้อง จริงค่ะ
นะคะ อันนี้ทิ้งท้าย อยากให้คุณวราภรณ์ลองแนะนำหรือว่าลองลองจากประสบการณ์ที่เข้ามาอยากจะแนะนำคนที่ไม่รู้จักศาสตร์นี้ว่ายังไงดีคะ
คือเป็นศาสตร์ใหม่มันอาจจะไม่ใหม่นะแต่ว่าคนทั่วไปอ่ะคิดว่าเป็นเป็นของใหม่อ่ะเพราะว่า
ค่ะ
บางที คือพูดแล้วเหมือนกับอะไรอ่ะเหมือนกับของเล่นแต่ว่า เราต้องใช้เวลาคือต้องให้เวลาเพราะว่าเราเนี่ย เป็นมานานแล้วอ่ะฉะนั้นไม่ใช่ว่ามาปั๊บ แล้วมันเป็นอะไรมหัศจรรย์แบบดีดนิ้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่แต่ว่าถ้าเรามาฝึก ฝึกฝึกทุกครั้งฝึกบ่อยๆ มันจะพัฒนาตัวเราให้ชีวิตเราเนี่ย ดีขึ้นสบายขึ้นสุขภาพดีค่ะ
ค่ะ มันก็มีความมหัศจรรย์ที่จริงๆครั้งแรกก็คือเราเราให้เห็นกระบวนการเนาะมัน่ก็มันก็โชว์ผลบางอย่างแต่ตรงนั้นมันไม่พอไงมันต้องแบบต่อเนื่อง
ใช ใช่ ฮะ
จนเห็น
คือคือว่าเราเป็นมานานเราจะแบบว่าครั้งสองครั้งที่จะให้หายมันเป็นไปไม่ได้มันสะสมมานานฉะนั้นมันต้องใช้เวลาแต่ว่าสิ่งที่พัฒนาเนี่ยมันทำให้ดีขึ้นถ้าสุขภาพเราดีขึ้นชีวิตเราก็ดีขึ้น
ความเป็นไปได้ ใช่ใช่ ค่ะแล้วที่บ้านทำอะไรบ้างไหมคะหมายถึงมีฝึกอะไรบ้างไหมหรือ
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยอ่ะอันนี้พูดความจริงไม่ค่อยแต่
<laughs> ไม่ค่อยเพราะว่า
แต่ผลเพราะว่ามาทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
หา หา
เอ๊ะแต่มีล้างตาหรือมีนวดเบ้าตาบ้างไหมคะบางคน
ใหม่ๆก็ทำหลังๆก็ก็ก็ไม่ได้ทำค่ะ
อ่า ค่ะไม่เป็นไรเพราะว่าเอ่อสิ่งที่จะต้องทำในช่วงแรกๆเราได้บอกหมดแล้วก็ทำได้ทำซึ่งถือว่าถูกต้องเพราะว่าการยกระดับให้ตามันดีอะมันต้องทำเยอะๆในช่วงแรก
ฮะ แต่ถ้าทำสม่ำเสมอเนี่ยเราก็จะพัฒนาแบบดีดีเร็วขึ้น
ค่ะ แล้วก็เทคนิคที่เราให้ก็มันมันสามารถที่จะเขาเรียกว่าต่อเนื่องหรือ maintain หรือว่าให้มันยั่งยืนได้
ค่ะดีมากค่ะดีมาก
โอเคค่ะ ได้ประโยชน์จากการพูดคุยตรงนี้มากๆเลยนะคะเพราะ
<laughs>
<laughs> ถือว่าจริงๆแล้วผู้ใหญ่ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการมาฟื้นฟู
ค่ะจริงๆแล้วจำเป็นนะคะจำเป็นเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันคงที่ไม่ถอยหรือดีขึ้นแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยนะอายุมากขึ้นเนี่ยมันก็ จะ สายตาก็จะแบบถดถอยไปเรื่อย
ค่ะ โอเคค่ะขอบพระคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ๆขอบคุณค่ะ